ความสุขมันล้นออกจากปากเกิดอาการยิ้มไม่หุบกันทั้งด้อมเลยทีเดียวค่ะสำหรับการปล่อยตัวเพลง เอ็ม วี รอหนูที่คูบอนล่าสุดของแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ได้นำสาวคู่จิ้นอย่างน้องขุยอันมาเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยที่ดูเหมือนว่าเนื้อหาใน เอ็ม วี จะซ่อนความหมายบางอย่างอยู่นะคะก็จริงอยู่นะคะว่าแน็กชาลีไม่ได้เป็นคนเขียนเนื้อเพลงเองแต่อาจจะบอกแนวให้คนแต่งเพลงหรือเปล่าประมาณว่าเอาเพลงรักสนุกสนานที่ประมาณว่าพี่คนนี้รอหนูอยู่ที่คูบอนตลอดและให้ใส่เนื้อเพลงบรรยายความน่ารักของน้องหนูคนนี้อีกว่าน่ารักสวยเซ็กซี่แอดก็ไม่ทราบนะคะว่าเขาคุยงานกันยังไงซึ่งมันก็ประจวบเหมาะพอดิบพอดีเลยนะสิคะที่ก่อนหน้านี้ขุยอันกลับไปจีนตั้งหลายวันมากก็ไม่รู้ว่าเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจจากการที่ตัวพ่อคลั่งรักเฝ้ารอสาวจีนคนสวยคนนี้กลับไทยหรือเปล่านะนอกจากนั้นยังมีเหตุบังเอิญบังเอิญอีกเรื่องด้วยนะคะที่เมื่อคืนนี้อาเจียติ๊กต็อกเกอร์หนุ่มชาวจีนมีการถามแฟนๆว่าเขาเป็นแฟนขุยอันได้หรือเปล่าและมีโมเมนต์เหมือนจะจีบขุยอันด้วย
Go where?
ทุกคน one more time
Sit there.
ผมเป็นแฟนกับขุยอัน ได้ไหม
Where's my phone? 我的手机呢？
Crazy,
我的手机在这。
crazy number one，听懂？Really?
Your boyfriend.
และมาวันนี้ตัวพ่อข้างรักก็รีบเปิดตัวแฟน อุ๊ยไม่ใช่นะคะเปิดตัวเพลงใหม่รอหนูที่คูบอนแถมในมิวสิกวิดีโอหน้าแน็กชาลีก็คือขิงสุดๆค่ะส่วนด้านขุยอันก็เขินขั้นสุดเห็นว่ามีการเล่นนอกบทกันด้วยที่ขุยอันก็ยอมเล่นด้วยความเต็มใจฉากซบไหล่นี้มันยังไงยังไงนะสาวขุยอันณจุดๆนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนๆยิ้มแก้มปริเขาแค่เล่น เอ็ม วี กันเฉยๆแต่ทำไมเราเขินจะบ้าอยู่แล้วอะไรที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นแล้วนะคะแอดก็ขอโลภมากนิดนึงแอบหวังเบาๆว่าพี่ชาลีจะชวนน้องขุยอันไปร่วมไลฟ์ขายของด้วยกัน